ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดปอนในช่องแมนซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาแจกรถของพี่นัทนะครับ แต่เครดิตรถจริงๆอยู่ข้างล่างนะครับ พี่นัทส่งมาผมแจกนะครับส่วนผมมีเรื่องจะขอโทษนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ให้เครดิตผิดไปนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะครับ ทีมงานรีมอสนะครับ ขอโทษทุกคนเลยที่ให้เครดิตผิดไปนะครับ ตอนนี้ผมแก้เครดิตได้แล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับผม ผมน่ะตั้งใจที่จะแจกให้น้องๆเล่นนะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดเนี้ยก็ผมขอโทษและกันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้น้องๆได้เล่นจริงๆอ่ะ ผมว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรมานะ แต่ ผมก็รู้แหละว่ามันผิดนะครับที่แจกรถคนอื่นนะครับแต่ผมก็ขอโทษนะครับวันหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว แล้วก็อีกเรื่องนึงครับ ผมขอโทษนะครับที่ผมแต่งบอกของแต่งอะไรผิดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องแต่งรถนะครับ ไม่ชอบผมก็ไม่ว่านะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ แต่ผมอยากทำให้น้องๆที่เขาอยากได้รถจริง ๆ เขาไม่มีเงินไปซื้อ200-300หรอกครับ เขามาดูช่องผมผมก็ ขอแค่กดไลค์ก็พอนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ผมไม่ได้คิดจะเจตนาจะทำร้ายใคร หรือเอารถใครมาปล่อยหรือทำอะไรเหี้ยๆนะครับ คันไหนแจกไม่ได้ผมก็ไม่แจกนะครับ คันไหนสั่งให้ผมลบ ผมก็ลบออกนะครับ เจ้าของเครดิตนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผมแค่อยากให้น้องๆได้เล่นครับ ผมพูดจริงๆเลย ผมพูดจากใจ ผมอยากให้น้องๆได้เล่นแค่นั้นเอง ไม่อยากให้น้องๆไปซื้อนะครับ รถคันหนึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ผมอยากให้น้องๆเล่นฟรีนะครับ เพราะว่าพวกผมก็ทำมาให้น้องๆเล่นนะครับ ไม่ใช่เอาไปขายหรือเอาไปแจกที่อะไรที่แบบเลอะเทอะนะครับ ผมแจกแบบจากใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ทำมาแจกให้ทุกครั้งนะครับ ขอบคุณเครดิตทุกครั้ง แล้วก็ไม่เคยไม่มีไม่ให้เครดิตนะครับ ให้นะครับ มาทวงผมก็ยังให้ได้นะครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ โอเคมาดูของแต่งกันดีกว่านะครับ คราวนี้ของแต่งล้อก็ผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ ของแต่งนะครับ ผมขอข้ามเลยการรั้วเป็นรั้วไทเทนะครับผม แล้วก็ตัวรถเป็นสีแดงครับผมคันนี้วีโก้แชมป์นะครับ โบใหญ่นะครับ โบแล้วออกมาข้างหน้านะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนนะผม แล้วก็มีวัดบูทนะครับ วัดบูทเป็นวัดบูทไทเทข้างในเดิมๆเลยนะครับ พวงมาลัยก็เดิมนะครับผม ออกแนวเดิมๆนะครับ คันนี้เกียร์เป็นเกียร์เดิมนะครับผม เอาเป็นรถขนของนะครับ คันนี้นะครับ รั้วสูงนะครับ มีข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเป็นบังลมนะครับ มาดูภายในกันดีกว่ามา เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดู ล้อแต่งยกสูงนะครับ คันนี้ไม่ได้ทุกของนะครับวันนี้ ดูข้างในกันดีกว่า เครื่องก็เป็นเครื่องเนียบๆนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันดีกว่า เนียบๆนะครับ ท่อโบเป็นท่อเทๆนะครับท่ออินเตอร์ก็สวยดีนะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็ เป็นสีม่วงนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันอะไรนะครับ อะไรผมเรียกไม่ถูกผมจะไม่เรียกแล้วกันนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาดราม่านะครับผม ไปฟังเสียงรถกันดีกว่า เสียงรถคันนี้ก็เป็นเสียงโบพี่นัทนะครับเสียงนี้ผมขออนุญาตไม่แจกแล้วนะครับ ที่ผมบอกจะแจกในตัวเกม V2 นะครับ เนื่องจากเขาไม่ให้แจกครับ มันเป็นเสียงที่ทำยากนะครับ ผมจะแจกตัวเกมเสียง V2 ไปเองแล้วกันนะครับ มาฟังเสียงตอนออกตัวหน่อย นี่ไปวิ่งเท่าไหร่ครับนี่เดิมๆผมไม่ได้ทำลูกนะ เสียงโบจ้ามมากผมรู้อย่างเดียวแค่เสียงโบจ้ามมากนะครับคนโอ้จ้ามเก่งๆนะครับ ผมอยากให้เล่นฟรีๆนะผมไม่ขอได้มากขอแค่ไลค์เดียวนะครับไม่ต้องการอะไรเยอะอยู่แล้วเพราะว่าอยากทำด้วยใจครับไม่ได้ทำเพื่ออะไรนะครับนี่ฟังเสียงรอบตัดเป็นนี้ นี่เป็นไงเข้าเกียร์ด้วยนุ้ยดิฟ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 โอ้โหเกือบชน สวยครับไปเลี้ยวนี่โอ้เลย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 โอเคเราไปเทสที่สาย4ดีกว่านะครับผม โอ้เยอะเลยนะครับทีมงานมารอเต็มเลยนะครับมาวิ่งกันดีกว่า เนี่ยกดเอรีรถไม่ต้องพิมพ์ทับรีรถนะครับ <laughs> เซิร์ฟก็มีระบบอะไรใหม่ๆมานะครับส่วน bug ก็แก้หมดแล้วนะครับส่วนบ้านก็ต้องรอหน่อยนะครับ bug ในเกมก็หมดแล้วนะครับเล่นรถได้ตามปกติเลยนะครับมาลองกัน ไอ้นี่ warp มานะครับ แบนไว้ก่อนมัน warp มาต่อหน้าเลยเมื่อกี้ มา3 2 1ไปแล้วนะครับ ลงเท่าไหร่เอ่ยทำลูกไปยังวะน่าจะทำไปแล้วอุ้ยแรงว่ะ โอ้โหแจกครับอยู่หัว number one เหมือนเดิมครับ number one ก็คือ number one จริงๆนะครับ เฮ้ยสะบัดสะบัดโอ้ยสะบัดสะบัดเบรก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 กด2กด2ลืมเลยนะครับมีเบรก ABS นะครับในเซิร์ฟนะครับ สามารถกด2ไปใช้ได้นะครับเบรกรถกระทันหันนะครับจะได้ไม่ต้องชนกันนะครับเอาไว้ใช้ดีเลยผมชอบมากชอบใช้นะครับเบรก ABS เดี๋ยวจะเบรกให้ดูแบบปลอดภัยนะครับนี่ กดเบรกนี้ไปนะเบรกได้ทันใจได้ไม่ต้องตะเลิดไปนู่นไปนี่นะครับนี่ มา แล้วเดี๋ยวมือถือเดี๋ยวถ้าน้องเขาอนุญาตให้แจกผมก็จะแจกนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากแจกนะครับเพราะว่ากลัวน้องเขาจะด่าผมนะครับ ผมก็ต้องขอโทษน้องจริงๆนะครับที่พี่ทำไปนะ โอ้แรงว่ะ แรงครับ แรงมากเลยอุ้ย400 406โอ้เกือบหลุด <laughs> เอ้ยเบรก ABS นี่ ABS ทำงานครับจะได้ไม่ต้องเตลิดไปไหนไกลนะครับนี่เป็นไงแรงนะครับ ABS ผมชอบใช้นะ โอ้แรงได้ใจอ่ะโอ้มอไซค์ทั้งนั้นเลยกระบะอยู่คันเดียว ไอ้กระบะอยู่3คันให้มอไซค์ออกก่อนนะครับเราเล่นกระบะดีกว่าน่าสนุกเลย เสียนัดเหรอ เชงกับผมได้ป่ะเดี๋ยวมาแข่งกันก่อนเดี๋ยวค่อยเชงกัน นี่นะครับ ไว้นี่ นี่เป็นไงสับเกียร์ปรึช ปรึช เป็นไงปรึชนี่เกียร์สับอย่างไวนะ ปล่อยเสียงโบไปทีนึงเนี่ยเป็นไงจ้าบมาเลยชอบจัดแหละผมว่าเสียงเนี้ยวู้เบรกนี่ ผมทำเสียง2ระบบได้แล้วนะเผื่อคนยังไม่รู้น่าจะรู้แล้วแหละว่าผมทำเสียง2ระบบได้ละสามารถปิดเปิด2ระบบได้เลยมาวิ่งกันต่อ ไปแล้วไปแล้วมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโอ้ยแม่งวิ่งโชว์ข้างเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถสะบัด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 เอาไว้อยู่เอาไว้อยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เฮ้ยเอาอยู่เฮ้ยเอาอยู่ <laughs> เอาอยู่ไหมเนี่ยล่ะเอาอยู่เอาอยู่ไหมเนี่ยเอาอยู่ไหมล่ะครับทุกคน เอาอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เอาอยู่ไหมล่ะ เป็นไงเอาอยู่นะครับบางคนบอกแล้วว่าเอาอยู่ จ้าบนะครับรถ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องคงขอกราบลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ